ไปเรียนปริญญาโทค่ะที่อเมริกาเป็นเกี่ยวกับบริหารธุรกิจค่ะ
อืม ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วเรียนจบมาสองปีแล้วค่ะ
เออ แต่ว่าการเป็นนักบินก็ยังทำอยู่ถูกปะ
เรียก
ก็ plan ตอนแรกก็ plan ว่าจะแบบเข้าสายการบินแต่ว่าด้วยตั้งแต่โควิดมาสายการบินมันก็ยังมี choice ไม่เยอะมากที่เปิดอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็ค่อยๆดูไปก่อน
แต่ยังมี passion นั้นอยู่
มีมีอยู่
ยังยังมีโอกาสไปขับ
ก็มีโอกาสไปแบบ recurrent ชั่วโมงอยู่เรื่อยๆ
แล้วจะ plan plan ยังไงต่อคะทั้ง
ก็จริงๆก็เดี๋ยวรอธุรกิจที่บ้านด้วยอะไรเงี้ยก็ดูหลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ในวงการก็ดูอยู่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะลองดูว่าอะไรที่เหมาะกับเราแล้วก็กำลังหาตัวเองอยู่ว่ายังไงดี
ธุรกิจที่คุณอ่าด้วย
เพราะเพราะตอนนี้เหม่มีสัญญาหรือว่าตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนั้น
ไม่มีสัญญาแล้วค่ะตอนนี้ใช่ค่ะเพิ่งจบไปตอนปลายปีที่แล้วมาตั้งแต่เดือนแปดอะค่ะตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีเซ็นกับที่ไหน
อืม อืม
อ่า
อืมแปลว่าจริงๆที่เราไม่ต่อสัญญาเหตุเพราะว่าเรามีหลายอย่างที่ต้องทำด้วยนะ
ด้วยค่ะเพราะจริงๆหนูอยู่กับช่องมาตั้งแต่เด็กแล้วอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่ได้แบบไป explore ข้างนอกเลยอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่รู้แล้วด้วยว่าตัวเองอะชอบอะไรจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็ลองหาตัวเองอยู่
แต่ว่าทิศทางเริ่มออกมองออกหรือยัง
<laughs> ก็ยังยังไม่ค่อยออกเดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
แต่ตอนนี้ก็คือ พอหมดละครเรื่องนี้
ก็ยังไม่ได้ทำในวงการต่อตอนนี้ค่ะใช่อาจจะแบบเป็นงานข้างนอก
แต่ก็ยังพอรับได้
ดูเหมือน
ก็พอ <laughs> รับ
ว่า ไม่ไม่แบบ
ก็ยังมีแบบ
ยังมียังมียังมีให้เห็นเรื่อยๆอยู่แบบบางทีก็มี
ว่ามีติดต่อมาเผื่อแบบว่า
เอ็ม วี มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นแบบงานเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไม่ได้มีเซ็นหรือว่าโปรเจกต์ใหญ่ๆอะไรกับค่ายไหนไม่มีค่ะ
อ่า
แปลว่า
แสดง แสดงว่าเรียกได้
อ๋อ <laughs> ก็ได้
เออ
เหมือนเราจะหันไปทำแบบข้างนอกมากกว่า
ก็ด้วยค่ะเพราะว่าช่วงนี้แบบเหมือนพอตอนกลับมาหนูก็แบบมาสอบนักบินด้วยมันมีแบบอะไรใหม่ๆคือพอหนูกลับมาเดี๋ยวนี้มันก็เปลี่ยนแบบเปลี่ยนระบบใหม่อะไรเงี้ยมีต้องสอบอะไรเพิ่มเยอะแยะเลยช่วงนี้หนูก็เลยแบบเน้นอ่านหนังสือมากกว่าก็เลยไม่ได้โฟกัสแบบงานในวงการ
ก็คือยังยังยัง
ยังยังสอบอยู่เรื่อยๆค่ะ
ยังทำเรื่องการ
<laughs> ใช่ใช่
มันดูเหมือนว่าอ่ะหรือว่าจะไปทำธุรกิจหรือว่าไป
คือแบบที่บ้านก็ทำธุรกิจอยู่แล้วค่ะแต่ตอนแรกก็คิดว่าแบบเหมือนจะลองเข้าไปทำที่บ้านดีไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูก็เรียนมาค่อนข้างตรงสายที่แบบเป็นนักบินเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยกำลังดูอยู่ว่าต่อไปในอนาคตจะ way ของเราจะเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ย
หนูเลือกหลายทางมากเลยตอนเนี้ย
เหมือนโฟกัสที่การบินนะตอนเนี้ย
โฟกัสที่นักบินเป็นหลัก
อ๋อ
เออ
อยากเป็นนักบินแบบแบบไหนอะคะตอนนี้ที่ไปสอบ
จริงๆอยากเป็นนักบิน airline ก็เลยแบบแต่เราก็ต้องเลือกแบบแบบว่าจะไป way ไหนอะไรเงี้ยตอนแรกก็คิดว่าเป็นครูการบินดีไหมหรือว่าแต่จริงๆสุดท้ายแล้วอะค่ะก็อยากเป็นนักบิน airline
แสดงว่าหนูก็มีไปสอบ
มีสอบค่ะสอบเรื่อยๆอาทิตย์หน้าก็สอบค่ะ
อุ้ยสู้ๆนะคะเมย์
ก็คือรอเป็นนักบินหญิง
เราเป็นนักบินหญิง
แต่หนูเท่มากเลยนะเวลาใส่ชุดอะพี่ชอบมากเลย
เป็น
โอเคไหม
โอเคครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่เมย์ อ่าเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
เออใช่